ครับ
ครับผมพยัคฆ์ทักษิณ ศ.ศศิวัฒน์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์นะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศ.ศศิวัฒน์ครับ
อยู่ที่แถววัชรพลนี่เองมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้งครับ
ครับ ก็มีต้นกล้า
แล้วพี่
แล้วพี่ๆในค่าย
พวกในค่ายเชียร์กันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
15
สูงเท่าไหร่ครับ
159
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
43นะครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเขา
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรไดมอนด์เขาก็เคยเจอกันมาด้วย
เคยแพ้เขาขาดมาเดือนบันครับ
ใช่ไหม อ๋อนานยัง
ประมาณ ยัง ไม่ถึงปี
อ๋อเคยแพ้เข้ามาด้วย
ครับ
วันนี้ไปแพ้แบบไหนเบียดเบียดกันหรือว่าขาด
แพ้ขาดครับ
อ๋อขาดเลยแต่วันนี้มาเจอกันใหม่นะ คิดว่าวันนี้เมาคืนได้ไหม
ได้
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
เขามวยสไตล์อะไรนะ
เขามวยฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใหม่เนาะและล่าสุดเลยเราต่อยที่ไหนมา
ต่อยที่เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์อันนั้นชั่งต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อย
เวทเท่าไหร่
41
41วันนี้ต่อย42 วันนั้นชนะหรือแพ้
ครับ ชนะน็อก
อ๋อชนะน็อกด้วยวันนี้เรามาเจอคู่ปรับเก่า
ครับ
วันนี้คิดว่าเอาคืนได้ไหม
ได้
มั่นใจนะ
ครับ
คู่แล้วเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้างมาเกินหรือมาขาดเมื่อเช้า
มาขาดนิดหน่อย
ออกมาขาดนิดหน่อยก็คือมาสบายเนาะร่างกายเป็นนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาล้างตาเลยเอาชนะคืนเลยนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา กิโล หนึ่งได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราหลัก ประมาณ
หลักสิบ
หลักสิบประมาณ10กว่าไฟเหรอ
ประมาณ 30-40 นะ
อ๋อ30-40แล้วคนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะฝากเชียร์เลย
ฝากชาวนครศรีธรรมราช ติดตามผมด้วย
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ โอเค